อ่าแต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดนะคะเรื่อง Family นะคะ Family นี่หมายถึงพ่อแม่เอาเกริ่นเล็กๆน้อยๆก่อนละกัน Family ก็อาจจะหมายถึงพ่อแม่นะคะพ่อแม่พี่น้องของเรานี่แหละที่สายเลือดที่เราคลานตามกันออกมานะคะแต่ละครอบครัวก็มีความแตกต่างกันนะบางคนก็เป็นแบบ เขาถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้อย่างเราก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบหนึ่ง เราก็จะเป็นคนโผงผางโวยวายเสียงดังชัดเจนมีอะไรไม่ต้องเก็บไว้นะคะปล่อยหมดเลยนะคะก็พูดออกมาคิดคือแบบไม่พอใจอะไรเราก็พูดเพราะว่ามันมันการที่มันเก็บเรื่องที่ไม่สบายใจไว้มากๆสะสมไว้มากๆมันจะเกิดความเครียดนะคะมันไม่ใช่วิธีที่ดีนะในการเก็บบางครั้งเก็บอาการมากเกินไปเก็บอาการในในลักษณะที่มันไม่ใช่ความสุขอะถ้าเราเก็บไว้มากๆมันก็จะกลายเป็นความเครียดแล้วก็จะทำให้เราป่วยแล้วก็จะเกิดโรคอีกหลายโรคตามมานะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ถึงวัยที่ อยู่ตรงนี้คุณก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าผลกระทบมันอาจจะรุนแรงขนาดไหนนะ ถ้าคุณอยู่ในประมาณสัก เนี่ยไม่เกินสามสิบเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้เรื่องพวกนี้นะก็ต้องหมั่นดูว่ามันมันส่งผลกระทบนะคะสภาพจิตใจมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายอยู่แล้วโดยตรง นะคนไหน คนไหนมีความเครียดมากร่างกายก็อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อย แต่บางคนก็ ไม่รู้สิบางคนเขาอาจจะ คีปคูลคีปลุก หรือเปล่าว่าแบบเออ ไม่เคยไปตรวจไงพอไม่ไปตรวจมันก็ไม่เจอเนาะเดี๋ยวก็ไปตรวจแล้วก็กลัวจะเจออะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็มีมีมีบ้างนะคะถ้างั้นก็ ถ้าคุณว่างนะคะพอจะว่างปีหนึ่งเนี่ยคุณควรตรวจปีละสองครั้งถึงสามครั้งนะ คุณหมอก็บอกมาแต่คนเราก็ละเลยนะคะเราก็มัวแต่ทำมาหาเงินกันนะคะตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องสุขภาพของตัวเองคือถ้ามันไม่มีสายสัญญาณอะไรบอก คนส่วนใหญ่มนุษย์เราส่วนใหญ่จะไม่สนใจสุขภาพ อยู่แล้วเนาะแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ฝากไว้เพราะเราอยู่ถึงคือทำไมโค้ชถึงพูดย้ำเรื่องสุขภาพบ่อยเพราะว่าโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่สุขภาพไม่ดีแล้วมีความรู้สึกว่าก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นเหมือนเราแล้วก็ไม่อยากให้ คุณละเลยพฤติกรรม ที่ผิดๆนะเหมือนเหมือนที่โค้ชเคยเป็นมาก่อนเพราะฉะนั้นทำไมถึงรู้คนที่บอกก็คือคนที่เขาต้อง นิดนึงเขาต้อง ผ่านมาละ ผ่านมาหรือเขากำลังเผชิญอยู่ก็ได้ แล้วเขาก็มาบอกเล่าเราเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้สนใจ เพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราแบบสุขภาพแข็งแรงเราออกกำลังกายทุกวันเราไปฟิตเนสทุกวันเนี่ยฉันซื้อคอร์สเป็นเดือนนะฉันเล่นโยคะฉันอะไรนี่นู่นนั่นนี่ก็ว่าไป ฉันดื่มน้ำฉันนอนแต่วันอะไรเงี้ย จริงๆโรคอะหลายโรคนะคะมันไม่ใช่โรคที่แบบ อย่างโค้ชเคยยกตัวอย่างไปแล้วเนาะว่าโรคโรคที่ร้ายแรงที่คนไทยกลัวกัน แล้วก็ติด top five เนี่ย คือขนาดว่าไปออกกำลังกายแล้วนะคะ โรคนี้ก็ยังเกิดได้ แล้วก็ฆ่าชีวิตคนที่ไปออกกำลังกายด้วยนะ คือเขาก็ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ แต่เขาก็เป็นโรคนี้แบบ แบบไปตรวจปุ๊บ เจอปั๊บ เจอปั๊บแล้วแบบเป็นระยะที่มันแบบรุนแรงแล้วไม่สามารถอยู่ๆก็แบบชื่อใช้เวลานิดเดียวมากเลย แล้วเขาก็ แล้วก็เขาก็เสียชีวิตลงในอายุที่ไม่สมควรจะเสีย เขาควรจะใช้ชีวิตได้อีกยาวไกล อายุยังน้อยนะคะ พูดง่ายๆ อายุยังน้อย ประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดอายุไม่ถึงสามสิบ ผู้หญิงนะ สวยด้วยนะคะ เป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อยมาก เป็น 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 เป็นเนาะ ชอบวิ่ง ชอบอะไรเงี้ย ชอบออกกำลังกายนะคะ แต่ถามว่าการออกกำลังกายช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าบางครั้ง บางครั้งนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเราเนี่ย เอ่อ เรา เรา เราผิดปกติยังไง ใช่ไหม อืม บางคนเนี่ยเขา เขารักษาสุขภาพดี กินของดี อยู่ อยู่ดีกินดีนะคะ เขาก็ป่วยได้เหมือนกัน เราก็เช่นกัน แล้วยิ่ง ยิ่งเราเนี่ยเป็นคนธรรมดา แล้วถ้าเรายังไม่ดูแลตัวเอง เราก็ยิ่งเป็นหนักกว่าคนที่เขามีตังค์เลยนะ อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากนะคะ ว่าทุกคนควรจะสนใจเรื่องนี้นะ สำคัญกับเรื่องหาเงินมากเลยนะคะ เอ่อ ก็ปะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อการ์ดกันดีกว่า วันนี้รู้สึกว่าทอล์กไม่ค่อยออกนะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่ามันด้วย ด้วยด้วยบรรยากาศไม่ได้นะ <laughs> นะ ที่ทำงานโต๊ะทำงานไม่ได้ ไม่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ ไม่เอื้อในการที่จะทอล์กเลยวันนี้นะคะ ก็เลยอ่ะทอล์กคร่าวๆ